ต้องกินเยอะ
ดาวเป็นไรอ่ะฟังเพลงแล้วซึ้งเหรอ
คิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อนเหรอ
เป็นอะไร
ฮะ
เปล่า
เปล่า แล้วเป็นอะไร ฮะ
ตลกนะตลกนะ
เพลงมันซึ้งเหรอ
พักมือ
ฮะ
พอไม่กินข้าว
ไหนเพลงอะไรไหนลองเปิดสิเพลงเมื่อกี้เพลงอะไรนะ
เรากำลังลดหุ่น ลดก่อน
โอ้
กำลังลดหุ่นอยู่
ไหนเปิดใหม่สิเมื่อกี้เปิดเพลงอะไร
ไม่ได้ตั้งใจจะลดหรอก
เพลงมันซึ้งหรือว่าหิวข้าว
นี่นะ อืม
ป้ามันก็บ่ได้เข้มได้หรอ
บ่ของล้างออกของมัน
ว่าของเว้นกูก็มาถอดกินสามตัว
เผ็ดเผ็ดนะลูกเผ็ดนะเผ็ดนะ
เออก็กูล้างออกกันยังว่าวิ
เผ็ดนะ
ได้ถุงอ่ะนะ
เออล้างไว้หมดเลย
กูเอาไปแช่น้ำไว้อีกนะ
ยังว่าล้างหมดเลยยังว่า ล้างไว้หมดเลย
เนี่ยอันเนี้ยเมื่อวานหนูกินอ่ะอร่อย
อย่าลืมหนูนะ ขอให้โชคดีนะ Love you จุ๊บจุ๊บ
ไป กินด้วยเหรอ
กลับมาหาหนูมั่งนะ
อืม
โชคดีนะดาว พิมพ์อย่า
แซ่บบ่
อะไรวะเนี่ย
อยู่แซ่บบ่
เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เยวเยว
มีแอบชอบเธอด้วยนะเนี่ย
นี่เห็นป่ะ
โอ้ยยุ่งวิ่งอยู่ใส่คนตี
มีรักนะพี่ดาว
เวลากินเขาวได้นี่
ขอให้โชคดีนะพี่ดาว มีแอบชอบเธอด้วยนะ
ช้อนใหม่ช้อนใหม่ช้อนไม่เผ็ด เร็ว
ลายเซ็นใครไม่รู้อ่ะ